ยากรธรรมชาติที่ภาคใต้เนี่ยมันโดนถล่มขุดอย่างหนักตั้งแต่สมัยร.2 ร.3 ต้นรัตนโกสินทร์แล้วนะคะ ยุคพีคของดีบุกกับตะกั่วนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าดีบุกกับตะกั่วที่ไหนเขาก็ใช้กันทั่วโลกนะคะ ดีบุกทองคำตะกั่วเพชรคือขุดจนเกลี้ยงเช่นกันค่ะอันนี้คือจากการสำรวจของนักธรณีวิทยาของชาวต่างชาติ ชาวยุโรปโปรตุเกสอังกฤษฝรั่งเศสและฮอลแลนด์นะคะ ชาวโปรตุเกสนี่กับชาวฮอลันดาเนี่ยเข้ามาค้าขายแร่ธรรมชาติกับไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วค่ะ เขามารับซื้อทองคำกับดีบุกนะคะนะและทองที่ขุดได้ในสมัยนั้นนะมันเป็นชิ้นๆแล้วก็แบบบริสุทธิ์นะ แต่ในสมัยนั้นน่ะมันยังไม่มีสัญญาอะไรเป็นรูปเป็นร่าง ก็เพราะว่า มันไม่มีใครได้เรียนหนังสือใช่ไหมแล้วพ่อค้าที่เข้ามาค้าขายรับซื้อเพชรนิลจินดาเนี่ยเขาก็ซื้อจากเจ้าไทยโดยตรงนะคะ มันก็ต้องเป็นแบบนั้น เพราะว่าพวกทาสไพร่สมัยนั้นจะทำอะไรได้นะ มองหน้าเจ้านายก็ยังไม่ได้นะ จะมีปัญญาเอาอะไรไปแอบขายนะ แล้วการถล่มขุดขายทองคำและแร่เงิน และอัญมณีเนี่ยก่อนร.5เนี่ยมันไม่มีลายเซ็นลายลักษณ์อักษรปรากฏ แล้วพอมาถึงสมัยไอ้ร.5บ้าหีนะ มันถลุงผลาญ <laughs> อัญมณีทองของแท้เลยนะ เมื่อปี 2432 นะ ประเทศไทยส่งออกไพลินถึงร้อยละ 63 ของตลาดไพลินโลกนะคะ ฟังให้ดีนะคะ ร้อยละ 63 ยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะลายลักษณ์อักษรนะคะ ตอนนั้นนะ ยังมีอยู่ที่กรมทรัพยากรวิทยานะคะนะ ใครที่พูดว่ามาลัยพูดยกเมฆนะ ไปหาดูก่อนนะคะ ไปหาดูแล้วค่อยมาพูดนะคะพลอยเมืองกาญเนี่ยนะ ทั้งเขียวส่องและไพลินทับทิมโกเมนบุษราคำที่จันทบุรี นี่ส่งออกหมดนะคะ ในสมัยไอ้หนวดร.5บ้าหีนี่แหละ มันบอกว่าเลิกทาสโคตรพ่อโคตรแม่มันนะสร้างภาพชิดหายไอ้ตายไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะมีหน้าละมันถึงมีโกเมนที่ยุโรปมากมายทุกร้านนะ มันส่งมาขายจนโกเมนเมืองไทยเกลี้ยงบ่อ
ป่านนี้มันอาจจะไปเกิดเป็นตุ่นก็ได้มาลายจะไปรู้อะไรแหม
ไม่เป็นเห็บหมอยอยู่ในหีอินุยนั่นแหละนะ
อาจจะเป็นเฮียตัวไหนไปตัวหนึ่งเนี่ยที่อยู่แถวแถวไอ้สวนจิตรลดาน่ะ
เฮ้
ใช่
ย
เป็นหมาที่อีซีวันเลี้ยงไว้หรือเปล่าไม่รู้มัน
ไอ้เฮียที่อยู่น่ะแถววังน่ะไอ้พวกโคตรเง่าไม่ไอ้จักรีทั้งนั้นน่ะ
มาเกิดเป็นฟูฟู
ใช่เกิดเป็นฟูฟูเกิดเป็นหมาที่อี
เกิดเป็นทองแดงมั่ง มันก็เวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ตรงนั้นแหละ
เกิดเป็นหมาที่อีขาทางเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงหี
ล่าสุดเนี่ยเกิดไปอีน้ำหอมน่าจะเป็นไอ้รอสามนะ
และโกเมนที่เนี่ยนะราคาถูกมากนะทับทิมเกรดดีๆก็มีอยู่ที่ยุโรปหมดเลยนะคะ มันส่งมาขายหมดเลยนะคะ ไอ้หน้าหีจุลจอมไอ้เย็ดแม่นี่ขายกันขนาดนี้ยังไม่พอนะ
จุลจอมหรือจุลเจิมเอาดีๆ
ไอ้จุลจอม
อ๋อ
เอาได้ยินเป็นจอมเหรอ
ไอ้จุลเจิมมึงมาทำให้กูสับสนในหน้าเหี้ย
ไอ้จุลจอมนะมึงสร้างวังให้ลูกๆเมียๆเนี่ยแล้วก็ส่งเรียน
อืม
นอกทุกคนนะลูกไอ้เหี้ยจุลจอมนี่นะไอ้จุลาลงกีไอ้จุลาลงกีนะ
จุฬาลง
เนี่ยคนไทยยังจะรักตระกูลนี้อยู่ไหมคะทาสไพร่ทั้งหลายนะมันเก็บจังกอบรีดภาษีต้นมะพร้าวเบ็ดแหอวนนะ แล้วก็ให้ฝรั่งเนี่ย ให้ฝรั่งไปขุดน้ำมันที่ฝางเนี่ยแล้วไปเอาลูกสาวเจ้าเมืองเชียงใหม่มาเป็นเมียนะเพราะล้านนาเวลานั้นมีอำนาจที่สุดในเขตภาคเหนือนะ
เจ้าดารา
เอาลูกสาวเข้ามาแล้วก็เอาคนของตัวเองไปคุมพ่อตานะ
อืม อืม
ลดอำนาจแล้วก็ย้ายวังเขาอ่ะไม่ให้เขาเข้าวังนะจนพ่อตาเครียดแล้วก็อับอายบ่าวไพร่นะเมืองเชียงใหม่เนี่ยสี่แจ่งคูเมืองเนี่ยไปหาวังเก่าร่องรอยวังเก่าแทบหาไม่เจอนะมันพยายามลบประวัติศาสตร์ทำลายอำนาจทางฝ่ายเหนือแล้วก็มายุแยงจนวังล้านนาล่มสลายไอชิบหายจุฬาลงกีลงหีลงแตกเนี่ยมึงนี่นะ
เจ้านวรัตน์เจ้าแก้วนวรัตน์หรือเปล่าองค์สุดท้ายอ่ะของเชียงใหม่ผมไม่แน่ใจ
แล้วก็ ไม่ใช่อะไรนะอินทวโรรสหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วแหละ
อินทวโรรส
จำไม่ได้แหละเพราะพ่อของ ดารารัศมีแล้วก็ต่อมาอีกมีอีกรุ่นหนึ่งมีรุ่นหนึ่งแต่ก็ไม่เท่าไหร่แล้วคือ มันล่มไปเรื่อยๆนะ
อืม
แล้วก็แร่ชนิดอื่นนี่นะไอจุลจอมบ้าหีนี่แหละที่เป็นคนให้สัมปทานเป็นชาวออสเตรเลียค่ะเมื่อวันที่1สิงหา2445ทำแร่ศิลาแลงนะคะไอเหี้ยนี่มันชาติหมาจริงๆนะขายสมบัติชาติจนเพลินนะแล้วก็เชิญชาวออสเตรเลียมาเปิดเหมืองแร่ที่ปากอ่าวภูเก็ตเป็นที่แรกค่ะ
โอ
อย่างเป็นทางการเมื่อ้ปี 2450 นะคะชิบหายก็เพราะมันจริงๆสร้างทางรถไฟจากวังมันเนี่ยไปเที่ยวสำราญอยู่คนเดียวเย็ดแม่ไอ้กลัวเมียตระกูลเหี้ยพ่อเหี้ยลูกก็เหี้ยหลานก็เหี้ยนะไอ้สัตว์เกมงกุฎลูกชายก็ขายแร่ต่อจากพ่อมันนะทำเหี้ยทำระยำตำบอลจนคนรอบข้างนี่ระอานะ แถมเงินก็ยังหมดคลังอ่ะคิดดูนะขายแร่ธรรมชาติทุกอย่างแต่เงินคงคลังเกลี้ยงตูดอ่ะดีที่ว่ามันตายหาไวนะแล้วก็ไอ้รอเจ็ดเย็ดแม่มันอีกนะก็เลวพอกันนะเรื่องความเหี้ยนี่ขนเพชรขนเงินไปอยู่ที่อังกฤษนะแบบนี้จะมาคล่ำครวญได้ไงฮะไอ้6ไอ้7แล้วก็รัชกาลที่8อนันดานี่ขยับเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะคะจำได้กันไหม
ครับ
แล้วมาที่ไอสัตว์ตาบอดข้างเดียวเนี่ยมันเปิดเหมืองถ่านหินสังกะสีที่แม่ฮ่องสอนนะคะพร้อมทั้งเปิดโรงงานถลุงแร่ประมาณปี 2506 2507 ค่ะแล้วก็เปิดถลุงแร่ยิปซัมที่ภาคใต้นะฝีมือของไอสัตว์บอดทั้งนั้นทั้งศรีราชาชลบุรีด้วยนะคะแล้วต่อมาก็ถลุงแร่ถ่านหินที่ลำปางแม่เมาะในเวลาไล่เลี่ยกันน่ะ เป็นล่ำเป็นสันแม่ขายยาลูกขายทรัพยากรชาตินะ
โอ้โห
เหล็กป่าปูนสร้างเขื่อนนะไอชิบหายตายโหงภูมิพลและตระกูลจกกีนี่มันบ้าสมบัติผลาญชาติของแท้ แร่ทังสเตนนี่ภาคใต้จนเกลี้ยงบ่อก็เพราะไอสัตว์นรกภูมิพลนะ
โอ้โห
ป่าไม้ก็เกลี้ยงเพราะมันถางป่าทำเขื่อนสัมปทานทองเงินและแร่ที่หายากจนเกลี้ยงอ่ะแทบทุกบ่อดีที่ว่ามันมีดาวเทียมที่ปล้นจากทักษิณน่ะส่องเห็นหมดอะไรอยู่ไหนนะ
ฮะ
ตอนเนี้ยที่ตอนที่มันยึดอำนาจทักษิณแล้วอ่ะมันก็ทำแร่อย่างถลุงขายอย่างมโหฬารนะ แล้วไอสัตว์ปรีดาเมื่อวานนะมันด่ามาลัยจนมาลัยไปแป๊บนึงอ่ะที่มาลัยหยุดพูดไปนะ
เหรอ
มันว่าทำไมพูดเรื่องแร่แล้วมาลัยก็มัวแต่อ่านของมันไงหาว่า รู้ถ้าคนได้เรียนหนังสือก็รู้สิว่ามีแร่นะดูคำพูดควายๆของไอสัตว์นี่นะมันว่าเอาความจริงมาพูดนะมาลัยพูดเรื่องไม่จริงบอกแล้วว่าอย่าแดกหญ้าแฝกนะมึงอ่ะเลี้ยงวัวมึงไปหาปลานะมึงเอาไว้ทำพ่อมึงละไอ้หน้าหีไปซื้ออาหารดีๆมาแดกค่ะไอ้เย็ดแม่นะ แล้วภาคใต้นี่นะมีดีบุกมากมายมหาศาลขุดขายหมดนะบ่อหมดบ่อนี้ก็ไปหาบ่อใหม่นะมันมีเรื่อยๆนะคะแค่ถามว่าเงินมันหายไปไหนนะไอ้เย็ดแม่ปรีดาแล้วแมงกานีสที่อำเภอมายอปัตตานีเนี่ยขายหมดทุกอย่างขายไม่พอแล้วก็เอาปืนไปฆ่าเขานะอีสัตว์ศิริกิจกับไอ้บอดตาเดียวนี่มันอ้างว่ามีโจร สามชายแดนใต้เนี่ยทังสเตนวูลแฟลมที่อำเภอฉวางนะนครศรีธรรมราชตะกั่วสังกะสีที่ถ้ำทะเลจังหวัดยะลาทองคำนี่นะฟังนะประจวบอันนี้พูดถึงทางใต้นะประจวบสุราษฎร์ธานีชุมพรพังงาภูเก็ตนราธิวาสนะ
ครับ
เนี่ยที่ชาวใต้มีทองนะ
อืม
แล้วก็แร่ยิปซัมที่อำเภอนาสารสุราษฎร์ธานีเนี่ยไอ้หน้าหีปรีดาใครขายฮะเงินไปไหนฮะไอ้สันดานมันนี่กูด่าแต่ไอ้สัตว์นรกปรีดาเนี่ยนะเมื่อวานมันทำอะไรเสียเซลล์นะ
ทำไมเจ้าสยามอยากไปได้พื้นที่สามจังหวัดพื้นที่ปัตตานีเขาจังเลยแต่มันมีแร่อะไร ดีๆตรงนั้นเ
ไม่
มันยังไม่เดี๋ยว
ป็นพิเศษหรือเปล่า
เออ
มันมีแร่ rare earth ค่ะตอนนี้นะมีแต่ที่สามชายแดนภาคใต้ค่ะ
อ๋อ
และติดตรงคอคอดกระนะเดี๋ยวมาลัยจะไปค้นมาอีกที
อ๋
เออ
นะคะ อันนี้มาลัยแค่มาบอกว่าภาคใต้มีอะไรนะ
อ ครับครับอ๋อ
อ่าครับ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 
<coughs> เพิ่มเติมภายหลังมาก็คือน้ำมันกับก๊าซค่ะเต็มสองฝั่งทะเลซ้ายขวานะคะชาวใต้ค่ะน้ำมันกับก๊าซนี่ถลุงขุดขายอย่างหน้ามืดตามัวประมาณ20ปีมาแล้วค่ะขุดทั้งกลางวันกลางคืน
โอ้โห
24ชั่วโมงค่ะชาวใต้
โอ้โห
แล้วผลผลิตของน้ำมันนี่นะแตกยอดยางมาตอยแล้วก็ยางอีกหลายชนิดนะ
อืม
เงินทั้งนั้นค่ะแต่ไม่รู้อยู่กับใครนะคะ
เออ
ชาวใต้นี่ต้องไปกรีดยางจนยุงกัดงูกัดช้างป่ากระทืบตายหาคาสวนยางก็มีค่ะโดนยิงก็มีนะคะหาว่าโจรใต้เสกได้ค่ะก็ฆ่ากันเข้าไปไอ้บอดสบายนักการเมืองสบาย
อืม
แดกค่ะสัมปทานนักการเมืองนี่ต้องเซ็นนะคะพอดีว่าชาวใต้นี่เขาแบบความอดทนสูงนะคะพอดีว่ามียางกับสวนปาล์มก็ลืมความเจ็บปวดไปได้มั่งนะคะช่วงก่อนนี่
ครับ
ยิ่งมีนักท่องเที่ยวชั้นดีฝรั่งมังค่าเยอะนะก็สูบเขาเข้าไปนะสบายมาชั่วชีวิตตอนนี้ก็ต้องกินน้ำยางผัดคั่วกลิ้งเมล็ดปาล์มโรยใบกระท่อมนะคะ
มากินไม่ได้
<laughs> ไม่มาลัยจะเยาะเย้ยหน่อยไงก็จบข่าวภาคใต้กรมอุตุนิยมวิทยามาลัยนะจ๊ะ
อ๋อ
โอ้
โอ
พ
้
วกชาวใต้นี่ตอนนี้ก็ขายให้อีบัวแตดแมนกับนายทุนจีนไปแล้วนะการท่องเที่ยวนี่อย่าหวังนะจีนไปฮุบหมดแล้วนะเขาไปฮุบมาหมดเป็นชาติยังไม่รู้สึกตัวมัวแต่คิดถึงคนบนฟ้าเนี่ยนะแล้วคนใต้นะฝน8 เดือนแดด4 เดือนนี่ชาวใต้ยังสบายดีไหมคะแล้วกุ้งหอยปูปลานี่ CP ก็เอาไปแดกค่ะส่งขายยุโรปโน่นเด้อก็อยากจะหัวเราะใส่คนบนฟ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็แวบมาที่ภาคอีสานแป๊บนะคะ ภาคอีสานที่มาลัยว่าร่ำรวยทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันทองเนี่ยและสินแร่ก็เพราะว่าอดีตตรงนี้มันเป็นทะเลเก่าแก่เป็นพันปีล้านปีมาแล้วนะพอไปดูสิมีเกลือสินเทาเกลือบาดาลและเกลือหินน่ะทั้งสกลนครแอ่งโคราชอำเภอวาปีปทุมแล้วก็บรบือมหาสารคามบ้านไผ่ขอนแก่นด้วยนะคะ ถ้าคนไทยน่ะคนอีสานน่ะสนใจเรื่องธรณีวิทยากันสักนิดนะจะได้รู้ว่าใต้ดินอีสานน่ะบ้านท่านน่ะมีอะไรบ้างขนาดอ่าวไทยมันยังมีน้ำมันกับก๊าซนะคะคิดกันเอาเองแล้วภาคเหนือนี่มี after shock ยิ่งใหญ่มโหฬารนะคะที่จังหวัดแค่แพร่ค่ะที่วังชิ้นน่ะพบทองชนิดเป็นเกล็ดมากมายทั่วไปนะแถมเจอไพลินด้วยนะคะเป็น blue sapphire น้ำดีมากนะคะเป็นแนวยาวกินเนื้อที่เป็นหมื่นๆไร่นะคะ
โอ้โห
ข่าวดีนะคะและข่าวดีก็คือว่ามีนายทุนไปขอประทานบัตรเรียบร้อยนะคะชิบหาย
เอา
อีสัตว์นรกถึกขาทางมันเอาคนจีนไปค่ะ
ทางอีก
แล้วไ
เอ้
แล้ว
ย
อ้เฮียตูด้วยนะมึงลพบุรีมีหินประดับที่มีค่ามหาศาลค่ะชัยบาดาลนี่มีทั้งทองคำและก็หินเจมสโตนนะคะบันเทิงจริงๆค่ะกระบุรีนะคะไอสัตว์ตูถึงลงไม่ได้เพราะแดกหินอัญมณีเกือบ10 ปีแล้วค่ะ จำได้ไหมตอนที่ วัดอะไรนะธรรมกายใช่ไหมที่เขาตามล่าหาพระเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ไปลงข่าวว่า จับในวัดมีหินสีเยอะๆเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่นะคะอันนั้นขนมาจากชัยบาดาลนะคะแล้วก็เอาไปบลัฟท่านหาว่าท่านนี่ไปขุดหินพวกนี้มาขายนะ
โอ
เขาจะไปขุดได้ยังไงให้อีสัตว์นรกสิรินธรกับไอสัตว์นรกหอยเนี่ยมันไปขุดมาตั้งนานแล้วนะทหารป่าหวายกับลพบุรีนี่แบ่งกันยัดหาสามัคคีมานานแล้วรู้ไหมคะ
้ โอ้โห
บอกใบ้อีกนิดนะคะว่า blue sapphire เนี่ยที่แพร่เนี่ยอีสัตว์นรกขาทางขุดมาหลายปีแล้วค่ะนะไอ้หน้าหีปรีดาควายอย่างมึงนี่ไม่รู้หีรู้แต่จริงๆนะพวกมึงเอาเขาออกก่อนค่ะไอสัตว์อีขาทางขุดมา5
โอ้โห
ปีแล้วที่เหลือนี่ก็ให้สัมปทานเป็นนายทุนจีนกับออสเตรเลียค่ะสามัคคีชุมนุมแดกยัดหานะคะจังหวัดแพร่นะมันเอาทหารไปถือปืนคุมนะ
โอ้โห โอ
รั้วลวดหนามบางทีก็มีสายไฟฟ้าแรงสูงกันคนและสัตว์เข้ามาในเขตพื้นที่ขุดพลอยค่ะนะคะ
้ โอ้โห
blue sapphire เนื้อดีกว่าไพลินอันเดิมนะคะเพราะไพลินอันเดิมนะมันออกจะขุ่นๆใช่ไหมแต่อันที่ขุดเจอเมื่อ5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเนื้อใสค่ะเรียกว่า blue sapphire นะคะ
โอ้โห
ไปหาดูได้นะคะมีหลักฐานที่กรมธรณีวิทยากรมสิ่งแร่ค่ะไอ้พวกเหี้ยทั้งหลายนะที่ว่ากูพูดไม่จริงนะของขึ้นนะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับคอคอดกระนะคะลืมไปเลยค่ะตอนนี้จีนจับมือกับเวียดนามส่งของไปขายทางรถไฟยุโรปด้วยเวลาเพียง25วันค่ะเร็วกว่าทางเรือนะคะประหยัดน้ำมันด้วยเป็นไงคะพี่ไทยฝันค้างไปขูดควยคอดกะก็แล้วกันนะพี่ไทยเจอเวียดนามกับจีนรุมกินโต๊ะของบริโภคนี่เจอเวียดนามครองตลาดหมดแล้วค่ะขนมเปี๊ยะขนมเป๊ะอะไรนะขายที่นี่นะรสชาติอร่อยเนื้อเต็มเต็มเนื้อทุเรียนน่ะมาลายไปชิมแล้ว
โอ้โห
อืม
ชนิดที่ว่าเปลือกมีบางนิดเดียวข้างในนี่ทุเรียนล้วนๆค่ะนะ
โอ้มีหน้าทุเรียนในปารีสมันถูกลง
และเม็ด Made in เวียดนามค่ะนะคะขอบอกนะคะ
โอ้ทุเรียนเวียด
คนไทยทั้งหลายไม่ใช่เขาซื้อจากไทยนะเพราะไทยมันส่งออกไม่ได้
ในมันแจ๊ะ บะล้ำในมันแจ๊ะ
ไม่แชะค่ะไม่แชะไม่แชะ
เลย
ไม่แชะเดี๋ยววันหลังมาลัยจะเอาไปฟาดปากพี่ขุนทองนะคะ
โอ้ยอยากโดนฟาดปากมากเลย
อย่าเถียงสิ อย่าเถียง
เออ
เอามาฟาดเร็วๆหน่อย
สิเพราะว่ามาลัยกินแล้วอ่ะคือมาลัยก็ตะลึงอ่ะว่ามันอร่อยกว่าที่ประเทศไทยมาลัยก็กินมาหลายหลาย
อืม
ครับ
มากินมาหลายยี่ห้อนะคะ
เออ
เวียดนามเขาครองแล้วแม้แต่ซอสหรือว่าอะไรน้ำปลาหรือว่าอะไรนะหอยซอสหอยนางรมใช่ไหมเวียดนามครองหมดแล้วนะคะรู้ไว้ซะด้วยนะคะพี่ไทย
โอ้โหน้ำปลาเวียดนามหอมมาก
หอมเอาแบบน้ำปลาหอมน้ำปลาเวียด
ใช่แล้วก็อร่อยด้วยนะคะขอแสดงความเสียใจนะไอสัตว์นรกประยุทธ์จันทร์โอชามึงนี่ทำลายประเทศไทยให้ราบคาบเป็นหน้ากลองนะรอดอยู่คนเดียวนะไอสัตว์นรกซีพีกับเครือมันนะแล้วตอนนี้อีถือขาทางอีนักโทษเดนตายนะมึงนี่นะมึงนี่ระยำกว่าไอสัตว์นรกภูมิพลนะ
อืม อืม
เนี่ยมาลัยก็ขอเป็นกำลังใจให้รุ่นน้องนะคะรุ่นน้องที่เขากำลังออกมานะคะ
อืม
ขยายมวลชนกันให้มากๆนะคะอย่าเพิ่งไว้ใจใครนะคะ
อืม อืม
ครับ
ถ้าทำคนเดียวได้ยิ่งดีค่ะนะคะ
อืม
ครับ
ครับ
ก็ขอเอาใจช่วยนะคะ